Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูอะไรรู้ไหมคะ มาทำการทอดปลาส้มนะคะ ทอดปลาส้ม ทอดปลาส้มทำสูตรนี้ ได้สูตรมาก็คือทอดปลาส้มแบบไม่ติดกระทะนะคะ เราก็จะมาทดลองทำนะคะ สูตรทอดปลาส้มเครื่องเคียงนะคะ นี่ ปลาส้มนะคะ ปลาส้ม อันนี้แม่ทำเองนะคะเพื่อนซื้อมา แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้าค่ะ นี่นะคะ เครื่องเคียงก็มีหอมแดงกระเทียม พริกจินดาหั่นซอยนะคะ มะนาว แล้วก็ พริกแห้งนี่นะคะพริกแห้ง ทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำสำหรับเมนูทอดปลาส้มเครื่องเคียงนะคะ เราก็ไปดูวิธีการทำกันนะคะเพื่อนๆว่าเราจะทอดออกมาเป็นยังไง ไปติดตามชมค่ะ เพื่อนๆก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเอา ปลาส้มนะเรามาดูวิธีการทำกันเนาะ เราเอาปลาส้มนี่ ส้มที่เป็นตัวๆเนี่ยนะ เราก็เอามาชุบแป้งก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ เราก็เอามาชุบแป้งข้าวเจ้านะคะเพื่อนๆชุบแป้งนะคะแป้งข้าวเจ้า ไป ให้ทั่วตัวปลานะเพื่อนๆนะ นี่นะคะ ชุบให้ทั่วตัวปลาแล้วก็เราก็ตั้งกระทะรอไว้เลยนะคะ ตั้งกระทะรอไว้ให้ร้อนนะให้ร้อนพอประมาณนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาลงไปเลยนะ ลงไปในกระทะเลยค่ะ นี่เราก็ชุบแป้งเอาไว้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะวันนี้ว่าเรา จะทอด ปลาส้มออกมา หน้าตาเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ ไปชมกันเลยค่ะ ไปทอดเลย เพื่อนๆเราตั้งกระทะรอไว้เลยนะคะ น้ำมันก็ร้อนแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆนะ เราก็จะใส่ปลาที่เรา คลุกแป้งแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ เราต้องทอดทีละด้านนะเพื่อนนะ ทอดให้สุกทีละด้าน ต้องค่อยๆทอดเนาะเพื่อนๆ กันไม่ให้มันปึ้งปังนะเพื่อนๆนะ แล้วเตรียมฝามาก่อน ปิดไว้ก่อน เราก็ให้มันสุกทีละด้าน แล้วเรามาตามชมนะเพื่อนเนาะ ค่ะเพื่อนๆดูนะคะนี่กลับ พี่ศิริได้กลับมาพลิกมาอีกข้างหนึ่งแล้วนะเพื่อนดู นะเหลืองสวยไม่ติดกระทะเลยค่ะ สวยงามนะคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะไม่มีรอยติดกระทะเลยนะคะ สวยงามมากนี่ เราก็ ตักขึ้นมาแล้วนะ สวยงามเพื่อนๆนี่นะคะ แล้วก็ จะลงไปอีกหนึ่งตัว นี่ หนึ่งตัวเพื่อน นี่นะคะเพื่อนๆเราจะมาดูนะคะ ที่เราทอดปลาส้มนะคะไม่ให้ติดกระทะเนาะ นี่ ก็ดูไหมนี่นะคะ ไม่มี ติดกระทะจริงๆนะคะ เป็นสูตรที่ใช้แล้วสมบูรณ์แบบมากนะคะเพื่อนๆ ก็ ถ้าเพื่อนๆ จะนำไปใช้ก็ ใช้สูตรนี้เลยนะคะทอดปลาส้มแบบไม่ติดกระทะค่ะ ต่อไปเราก็ไป เสร็จแล้วนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ หน้าตาของปลาส้ม เราก็โรยเครื่องเคียงเลยนะคะโรยเครื่องเคียงลงไปเลย นะคะสวยงาม นะคะ สวยงามไหม โรยเครื่องเคียงลงไปเลยเพื่อนๆนี่โรยหอม หอม ใส่ลงไป กระเทียมนะคะ กระเทียมก็ใส่ลงไป พริก นะคะ เรียบร้อย มะนาว เสร็จแล้วสำหรับเมนู ทอดปลาส้ม เครื่องเคียงนะคะ เรียบร้อย นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้พี่ศิริทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะสำหรับเมนูนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Da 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 da.